บทที่หก เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตะ เนมิคะเททาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเท วะเมภิกขเวอันตาปัปปชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจานังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุสสนิโกอนานิโย อนัตถสัตหิโตโยจา ยังอัตตลิละมถานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตต สันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุ กรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอะยะเมวะอริโยอัตตัง ขิโกมะโขเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิ เยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิฉัง นะละภะติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัจจุ ปาทานขันธาทุกขาอิทัง โคปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิราคสหคตาตัตระตัตราภินันทินี เสยยที กามตัณหาภวตัณหาภิกขวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย ตัส สาเยวตัณหายะอะเสสะ วิราคนิโรโธจาโคปะ ตินิสักโคมุติอนา ละโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญ เยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโล โกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจัง ปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพ เพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขโรนิ โรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจ เจสุเอวันติปะริทัตตังทวา ทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณะพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิ สัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวัตตังทวา ทสาการัง ยาธาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมระเกสพรัมมเก สัสสมณพรัมมณิยาปชายาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอะ กุปาเมวิมุตติอะยัมมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติ อิธมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมิญจะปนเวยากรณัสสมิงพันนมาเย เนอายัสมโตโกนทัญญัสสวิระชัง วีตะมังลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิจิสมุทยาธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัติเตจะภควตาธัมมจัก เกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิตังอิสิป ตเนภิกขทายาอนุตตรังธัมมจักปวัตติตังอัปปติวัตติตัง สมะเนนะวา พรัมมะเนนะวา เทวะ นะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวาเกนะจิวา โลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัท ธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกาเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสานังตวติงสานังเท วานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมาร นรตีนังเท วานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรณิ มิตวสัตวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุส สาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรัมมหุ มุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะ มุหุตเตนะยาวพรัมมโลกา สัท โทอัพภุคัญฉิยะ อายัญจะทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัม ปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อาติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัฏฐโกภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวโตโพโกนทัญโยอัญญาสิว ตโพโกนทัญโยติอิติ หิทังอายัตมะโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ